ทำนายดวงชะตาคนเกิดวันที่ 3 คนที่เกิดวันที่ 3 โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีพลังงานของความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และความมีชีวิตชีวาครับ คุณเป็นเหมือนผู้สร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยจินตนาการ และชอบที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง มีความสดใส และชอบสร้างความสุขให้คนรอบข้างครับ ลักษณะนิสัยใจคอและพื้นดวงชะตาโดยรวม มีความคิดสร้างสรรค์และมีพรสวรรค์ คุณเต็มไปด้วยจินตนาการ มีหัวศิลปะ และชอบแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การพูด การแสดง หรือศิลปะแขนงอื่นๆ มีเสน่ห์และมนุษยสัมพันธ์ดี คุณมีบุคลิกที่ดึงดูดใจ เข้ากับคนง่าย และชอบการเข้าสังคม มีเพื่อนฝูงเยอะ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะคุณมีเสน่ห์ในการพูดคุย และสร้างบรรยากาศที่ดี ช่างพูดช่างเจรจา คุณมีทักษะในการสื่อสารที่ดีเยี่ยมครับ สามารถพูดจาโน้มน้าวใจผู้อื่น และถ่ายทอดความคิดได้อย่างน่าสนใจและสนุกสนาน มองโลกในแง่ดีและมีอารมณ์ขัน คุณเป็นคนคิดบวก มีความสดใส และมีอารมณ์ขัน ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ และคุณมักจะเป็นจุดเด่นในวงสนทนา กระตือรือร้นและรักความสนุกสนาน คุณชอบความสนุกสนาน การผจญภัย และสิ่งแปลกใหม่ ไม่ชอบความจำเจซ้ำซาก และมักจะเต็มไปด้วยพลังงาน พื้นดวงชะตาโดยรวม ชีวิตของคุณมักจะเต็มไปด้วยสีสัน ไม่น่าเบื่อ มีโอกาสได้เรียนรู้และทำอะไรใหม่ ๆ อยู่เสมอ ความสามารถในการสื่อสารและสร้างสรรค์ จะนำพาโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ดวงความรักสำหรับคนโสด